รถถัง ZTZ เจ็ดสิบเก้า คือหนึ่งในรถถังหลักที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยประเทศจีนในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพื่อเป็นการต่อยอดจากรถถังรุ่นก่อนหน้าอย่างตระกูล หนึ่งเก้า และยังถือเป็นการก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนากำลังรบหุ้มเกราะด้วยตนเอง รถถังรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการป้องกันประเทศ และเพื่อพัฒนาศักยภาพของกองทัพบกจีนให้สามารถต่อกรกับภัยคุกคามจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบ ZTZ เจ็ดสิบเก้า มีพื้นฐานมาจากรถถังรุ่น ZTZ หกสิบเก้า ซึ่งเดิมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทคโนโลยีของรถถังตระกูล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ของสหภาพโซเวียต จีนได้ทำการปรับปรุงให้เข้ากับความต้องการของตนเอง โดยมีการเปลี่ยนแปลงหลายด้านเช่นการเพิ่มระบบควบคุมการยิงที่มีความทันสมัยขึ้น การเสริมเกราะและการติดตั้งเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ในด้านขนาดและรูปทรง ZTZ เจ็ดสิบเก้า มีน้ำหนักราว สามสิบเจ็ด ตัน ความยาวประมาณ เก้า เมตร ความกว้างกว่า สาม เมตร และความสูงราว สอง เมตร ครึ่งรูปร่างภายนอกยังคงความคล้ายคลึงกับรถถังจีนรุ่นก่อน แต่ได้ปรับปรุงรายละเอียดหลายส่วนเพื่อให้ใช้งานได้ดีขึ้นบนสมรภูมิจริง อาวุธหลักของ ZTZ เจ็ดสิบเก้า คือปืนใหญ่ราบเรียบขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ติดตั้งบนป้อมปืนด้านบน เพื่อให้สามารถต่อสู้กับกำลังราบและเป้าหมายทางอากาศระดับต่ำได้ ระบบควบคุมการยิงของ ZTZ เจ็ดสิบเก้า ถือว่าก้าวหน้าสำหรับยุคนั้นเนื่องจากติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ระบบคำนวณวิถีกระสุนและอุปกรณ์ตรวจจับทัศนวิสัยในเวลากลางคืน ทำให้พลประจำรถสามารถเล็งยิงได้แม่นยำมากขึ้นทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ความสามารถเหล่านี้ช่วยเพิ่มศักยภาพของกองทัพจีนอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้รถถังจีนมักจะด้อยกว่าคู่แข่งในด้านความแม่นยำ ในส่วนของเครื่องยนต์ ZTZ เจ็ดสิบเก้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลังประมาณ เจ็ดร้อย แรงม้าทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดราว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ความสามารถในการเคลื่อนที่นี้ถือว่าเพียงพอต่อการรบเชิงยุทธวิธีของจีนในเวลานั้น เกราะป้องกันของ ZTZ เจ็ดสิบเก้า มีการเสริมเพิ่มจากรุ่นก่อนหน้า โดยใช้เกราะเหล็กเชื่อมห่อหน้าในส่วนสำคัญ เช่นด้านหน้าและด้านข้างของตัวรถรวมถึงการติดตั้งเกราะเสริมเพิ่มเติมในบางรุ่น เพื่อป้องกันการยิงจากอาวุธต่อต้านรถถังเบื้องต้น ถึงแม้จะไม่สามารถต้านทานอาวุธสมัยใหม่ได้ทั้งหมด แต่ก็ช่วยเพิ่มความอยู่รอดให้พลประจำรถได้มากขึ้น ลูกเรือของ ZTZ เจ็ดสิบเก้า ประกอบด้วย สี่ นายได้แก่ผู้บังคับการรถพลปืนใหญ่พลบรรจุกระสุนและพลขับรถการจัดตำแหน่งนี้ยังคงรูปแบบตามมาตรฐานของรถถังจีนยุคนั้น การฝึกพลประจำรถจึงค่อนข้างง่ายและไม่ซับซ้อนมากนัก บทบาทของ ZTZ เจ็ดสิบเก้า ในกองทัพจีนนั้นถือว่าสำคัญในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รถถังรุ่นนี้ถูกใช้เป็นกำลังหลักในการเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพบกจีน และถูกส่งออกไปยังบางประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง แม้จะไม่ใช่รถถังที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองของจีนในด้านเทคโนโลยีทางทหาร ในแง่ประวัติศาสตร์ ZTZ เจ็ดสิบเก้า เป็นสะพานเชื่อมระหว่างรถถังจีนรุ่นเก่าและรถถังจีนรุ่นใหม่ การมีอยู่ของรถถังรุ่นนี้ทำให้จีนสามารถสะสมประสบการณ์ในการออกแบบ การผลิตและการปรับปรุงเทคโนโลยีรถถังจนในที่สุดสามารถพัฒนาไปสู่รถถังรุ่นที่ทันสมัยกว่ามากในเวลาต่อมา เช่นรุ่น ZTZ เก้าสิบหก และ ZTZ เก้าสิบเก้า ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับมหาอำนาจทางทหารระดับโลก แม้ในปัจจุบัน ZTZ เจ็ดสิบเก้า จะถูกปลดประจำการไปมากแล้วแต่ยังคงพบเห็นในบางพื้นที่เพื่อใช้ในการฝึกหรือเป็นกำลังสำรอง คุณค่าที่แท้จริงของรถถังรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ความสามารถในการรบ แต่คือการเป็นรากฐานขององค์การพัฒนารถถังจีนรุ่นต่อๆมา ดังนั้นเมื่อกล่าวถึงการพัฒนารถถังจีน เราไม่อาจละเลยชื่อของ ZTZ เจ็ดสิบเก้า ได้เลยเพราะมันคือเครื่องพิสูจน์ถึงความพยายามของจีนในการก้าวพ้นการพึ่งพาต่างชาติ และสร้างเส้นทางสู่การเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาวุธที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกในยุคปัจจุบัน